ได้แบ่ง500ซื้อขนมเด็กไม่เดี๋ยวไปยัง ไม่อยู่ไกลแบ่งไม่คุบดีกว่านี่มาเอาเรียกอยู่ทางนี้ อยู่คนละทางเบิ้งลุงสิเป็นผู้เปิดถ้าคุบเตรียมมือไว้ ไม่มีงจับทัดบ่หนึ่ง สองเดี๋ยวที่เปิดหนึ่งสองสามคุบคุบคุบไม่ได้
เดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวมึงเปิดทีละอันโอ้ไม่เก็บเงินเอาเสียไว้ เอาไว้เอาไว้เอาเส้นถ้วยไว้เหนียวถ้วยนี่เอาเส้นนี้ถ้วย
เอาพี่
ใส่ไว้ในถ้วย
เอาใส่ไว้ในถ้วยกัน
เอาฝากครูไว้
เอามันสิบ่มีมืองุ้มนี่มันนี่ เอานี่อันที่สองเงินไงนี่เงินไงเงินไง มาอยู่ข้างนี้มันเสียเปรียบเขา หนึ่งสองสามคุบ มิกเด้งมิกเด้งมิกเด้งเอาถ้วยมิกใส่ถ้วยใส่ถ้วย เฮ้ยนี่หลายเลย
จะเอาไว้
อย่ามึง มาจ่อไว้ดี อันที่สาม เก็บตัวเดี๋ยวไปอยู่ทางนี้เอาเปรียบเขาอ่ะเออทางนี้ฮะสามเจอคุบมือไว้มือไว้มือไว้หนึ่งสองสามคุบ ไอ้นี่เหรียญ10เป็นเอาใส่ถ้วยใส่ถ้วย อันสุดท้ายแบ่ง500เดี๋ยวแบ่ง500ได้เสียไปยัง
ซื้อขนมไหม
ไม่ได้เสียไปยัง
นั่งอยู่ข้างคนละ
แบ่ง500
เก็บไว้
เก็บไว้เดี๋ยวมึงไรมาเตรียมตัวคุบดีนะหนึ่งสองสามคุบคุบ